สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ แบ่ง สอง หน้าจอสำหรับมือถือที่เป็น Huawei กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของหน้าจอมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการสไลด์ในส่วนของ หน้าจอนะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะ โดยปกติจะเป็นการใช้งานที่จะปิดแอปกันนะครับ เมื่อเราสไลด์ในส่วนของหน้าจอขึ้นไปแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ปิดแอปนะครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ในส่วนของเลือกสองหน้าจอนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่ไม่ขีดสองขีดนะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกกันเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของหน้าจอแรกนะครับ ก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไปตามรูปนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของหน้าจอหน้าหน้าจอแรกกันได้แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการหาในส่วนของหน้าจอที่สองกันนะครับ โดยในหน้าจอที่สองนะครับ ผมจะเลือกเป็นเอ่อ Facebook กันนะครับ ก็ให้เราคลิก Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นนะครับว่าเราก็จะมีการใช้งานกันสองหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ จะมาแนะนำวิธีการปิดไปสักหน้าจอหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราไปหน้าจอที่ไม่ใช้งานนะครับ แล้วให้เราทำการเลื่อนไปทางด้าน หน้าจอไปทางด้านซ้ายกันนะครับ เมื่อเราเลื่อนหน้าจอไปทางด้านซ้ายในส่วนของแอป ตัวนั้นนะครับ ก็จะถูกปิดลงไปนะครับ และก็จะเหลือเพียงแอปเดียวนะครับ ที่กำลังเปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็จะเป็นแอปแอปนี้นะครับ ก็ในส่วนของวิธีการก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีการแบ่งสองหน้าจอนะครับสำหรับมือถือที่เป็น Huawei นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ